คุณดาริกาต้องการไถ่ถอนโฉนดนะคะ จากธกส
ไถ่ถอนแล้วค่ะ
ไถ่ถอนแล้ว
แต่ว่าเอาออกมาไม่ได้
เอาไถ่ถอนโฉนดแล้ว อ๋อ
อืม
ไถ่ถอนโฉนดจากธกสแล้วแต่นำออกมาไม่ได้เนื่องจากอะไรคะติดปัญหาตรงไหนคะ
เขาบอกให้ ไปหาอัยการ แต่งตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ
อืม
ก็เป็นหนี้ธกสสาขาอะไรครับ
คุระบุรีค่ะ
คุระบุรีพังงา
ค่ะ
เออ คู่คู่สัญญากับธกสนี่เป็นดาริกาหรือสามีอะครับ
สามีค่ะ
สามีนี่เสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
สามีเสียชีวิตนะครับเรามีหนี้กับธกสเราก็ไปปิดหนี้หมดแล้วแต่ไม่สามารถจะไถ่ถอนไม่สามารถเอาโฉนดหลักทรัพย์ที่ติดจำนองกับธกสออกมาได้
ค่ะ
ไปติดต่อธกส เขาว่ายังไง
เขาบอกให้ไปหาอัยการ ฟ้อง
ทางผู้จัดการมรดก
ตั้งผู้จัดการมรดก
ค่ะ
อืมตั้งผู้จัดการมรดกนะครับก็เลยถามมาที่นี่ว่าจะทำอย่างไรใช่ไหม
ค่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านไพศาล สายท่านใดหลุดไปอะครับคุณดาริกายังอยู่ไหม
ท่านไพศาล
อยู่ค่ะ
อ่าท่านแสดงว่าต่อสายท่านไพศาลมาอีกรอบนึงนะคะ
อ่าสายท่านไพศาลหลุด ท่านไพศาลหงทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารธกส
ค่ะ
และโฆษกธนาคารธกสนะครับธกสนี้เป็นที่พึ่งชาวบ้านได้นะน้องเอเนาะ
ใช่ช่วยแก้ปัญหาทุกเรื่องที่เรานำเสนอเข้าไปนะคะจริงๆแล้วท่านมีหลักการของท่านอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องไหนที่มันสามารถที่จะคุยหรือว่าแก้ไขให้ได้เฉพาะรายเนี่ยก็จะพยายามทำให้นะคะ
ครับคำถามเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามชมอยู่ด้วยนะครับอ่า
ถ้าไม่ถ้าไม่เกินไป ใช่ ท่านไพศาลกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ
อย่าง
เอ่ออันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันมันต้องไปจัดตั้งผู้จัดการมรดกนั่นแหละครับเพื่อจะได้มาไถ่ถอนจัดการนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันมีช่องทางอื่นไหมของธกสนะครับท่านไพศาลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอ่อพอดีเมื่อกี้สายมันหลุดไปนิดนึงครับพี่พี่ถนอมครับ
ครับ ครับผม
ครับช่วยช่วยอัปเดตข้อมูลสรุปสรุปให้ฟังนิดนึงครับ
ครับขอความรู้นิดหนึ่งคุณดาริกาลูกค้าธกสนะครับบอกว่าสามีเนี่ยเป็นคู่สัญญาจำนองที่ดินไว้กับธกสสาขาคุระบุรีที่จังหวัดพังงา นะครับซึ่ง ต่อมาสามีเสียชีวิตแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยได้ชำระหนี้ไปทั้งหมดแล้วนะครับก็จะไปขอเอาโฉนดกลับคืนมาจากการจดจำนองกับธกสแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถจะคืนโฉนดให้ได้นะครับต้องไปร้องขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าวิธีการจัดตั้งผู้จัดการมรดกก็เข้าใจเข้าใจในกระบวนการแต่ถามว่าในในนามของธกสเนี่ยถ้าไม่ให้เกิดความยุ่งยากนะครับทางทายาทของผู้ตายที่เป็นคู่สัญญากับธกสและมาจดจำนองเอาไว้เนี่ยมีช่องทางไหนไหมที่เขาจะสามารถได้ โฉนดที่ดินกลับคืนไปโดย ยังไม่ต้องไปจัดตั้งผู้จัดการมรดกครับ
ครับก็ก็อย่างนี้ครับพี่ถนอมครับก็ก็จริงๆแล้วเนี่ยทำได้สองทางเนาะนะครับทางแรกเลยนะครับก็คือว่าโอเคแหละถ้าเกิดว่ามีคำสั่งศาลเนาะแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเข้ามาเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ก็สามารถที่จะชัดเจนครับธนาคารก็จะให้ไถ่ถอนกลับไปเพื่อเอาโฉนดแปลงเนี้ยเนาะเนื่องจากไม่ได้ติดภาระผูกพันแล้วนะครับเอาทำในการโอนต่อให้ทายาทตามที่ผู้จัดการมรดกเห็นชอบนะครับอันนั้นสามารถ
ครับ
ค่ะ
ดำเนินการได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอาจจะไม่สะดวกในการไปแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับก็ต้องเอาอ่า ให้ธกสเนี่ยช่วยทำบัญชีเครือญาติเนาะอันนี้ทางคุณดาริกาต้องต้องให้ความร่วมมือกับทางธกสเนาะว่า
ค่ะ
อ่าผู้ตายเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยยังมีทายาทที่ชั้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีใครบ้างเช่น คู่สมรสยังอยู่ไหมนะครับลูกมีกี่คนที่ถูกต้องตามกฎหมายพ่อแม่ของ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินยังอยู่ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเอาเอกสารมานะครับแล้วก็เอาตัวมาทำเป็นบัญชีเครือญาติถ้าเกิดว่าครบถ้วนตามนี้แล้วเนี่ยนะครับ นะทางธกสก็จะยินยอมให้ไถ่เอกสารไถ่ถอนโฉนดไปนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรา นะครับมันเป็นยังเป็นทรัพย์สินของผู้ตายอยู่ที่ติด
ครับ
อยู่กับธกส ถ้าธกสให้คนที่ไม่ถูกต้องไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาในภายหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ทายาทชั้นต้นเลยนะครับที่อยู่ติดกับคนผู้ตายเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอามาได้ทุกคนพร้อมหลักฐานนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับมาที่ธกสเนี่ยธกสก็จะให้เซ็นรับไปทั้งหมดเลยทั้งทุกคนแล้วพอรับเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็เอาไปดำเนินการจัดการมรดกได้ตามปกติของท่านนะครับ
อืม
หรือเอาไปที่ที่ดินแล้วก็ไปแบ่งแยกกันเลยหรือว่าจะไปเอายอมโอนให้เป็นของคนใดคนหนึ่งคนหนึ่งได้เลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถดำเนินการได้ตามนี้ครับครับพี่ถนอมครับ
อืมคุณดาริกา
ค่ะ
ฟังที่ท่านไพศาลอธิบายวิธีการโดยที่ไม่ตั้งผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยทำได้ไหมปฏิบัติได้ไหม
อ๋อได้ค่ะดิฉันอยู่กันสองคนพ่อแม่แม่ลูกอ่ะ
อ๋อครับ
เออ
อืม
ไม่ได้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 อันนี้อันนี้
ต้องไปเอาเอกสารมรณบัตรด้วย
ฟังดูเหมือนง่ายนะผมบอกเลยว่ายากนะครับนะคือหนึ่ง พ่อแม่สามีเสียชีวิตแล้วใช่ไหม
เสียหมดแล้วค่ะ
อันนี้แหละต้องไปเอาใบมรณบัตรที่ ที่พ่อแม่สามีเสียชีวิตเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะนะต้องเอามายืนยันด้วยต้องมีใบนี้มาด้วยนะ
ไปหามา
ค่ะ
เขาตายไปกี่ปีแล้วประมาณ
ยี่สิบปีกว่าแล้วมั้ง
อืมซึ่งเวลาไปเอาซึ่งไปเอาใบรับรองการตายเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะไม่มีใบมรณบัตร เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใบรับรองการตายนะ
อืม เอามาช่วย
จะต้องมีผู้ที่รู้เห็นการตายต้องไปรับรองรับรองได้หนึ่งถ้าได้ใบมรณบัตรมาจบถ้าไม่มีต้องไปขอใบรับรองการตายจากทางอำเภอนะครับแล้วก็คนที่เหลือก็คือแม่แม่ก็คือดาริกาแล้วก็มีลูกกี่คน
ค่ะ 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 คนเดียวค่ะ
อีกหนึ่งคน
คนเดียวอ่าก็ก็ครบเลยถ้างั้นก็ถ้าได้เอกสารครบตามนี้ก็ไปติดต่อที่ธกสสาขาคุระบุรีเลย
ทำให้ทำบัญชีเครือญาติ
อ่าเนี่ยบัญชีเครือญาติว่าเรามีกันอยู่แค่นี้อย่างนี้ได้เลย แต่แต่ช้าแต่คุณดาริกาพอถึงเวลาที่คุณจะมาโอนที่ดินกันเนี่ยนะ นะครับมันก็อาจจะกลับไปที่ตั้งผู้จัดการมรดกอีกนะ
สำนักงานที่ดินอาจจะไม่ยอมอะ
เออที่ดินอาจจะไม่ยอมอีกนะเพราะว่าพอมันยังเป็นชื่อคนตายอยู่อ่ะมันเอาออกมาจากธกสแต่ยังเป็นชื่อคนตายไม่ใช่ชื่อดาริกาหรือชื่อลูกมันยังเป็นชื่อคนตายอยู่
อืม
นะครับไปถึงเราจะโอนที่ดินจากชื่อคนตายมาเป็นดาริกาหรือชื่อลูกเนี่ยแล้วแต่ตกลงกันนะถ้าตกลงกันได้เนี่ยนะ นะครับก็ต้องไปที่ดินที่ดินก็บอกว่าให้ไปตั้งผู้จัดการมรดกอีก
ค่ะ
แล้วกลับไปที่เดิมอีก
ก็ต้องไปที่อัยการอีก
ใช่ค่ะ
ไปไปไปตั้งผู้จัดการมรดกอีกแต่ถ้าก็บอกว่าถ้าไม่ต้องตั้งนะก็เอาชุดเดียวกันกับที่ธกสทำยื่นกับธกสเนี่ยไปยื่นกับที่ดินอ่าที่ดินเห็นแล้วก็เชื่อเขาก็โอนมาให้เป็นชื่อของดาริกากับลูกได้เลยอย่างนี้ก็ได้
ไปแสดง
แต่พี่ต้องเข้าใจนะว่ามันมีอยู่มันมีมันอาจจะกลับไปกลับมากันอยู่สองรอบพี่ลองทำอย่างที่บอกก่อนไปทำอย่างที่ท่านไพศาลแนะนำก่อนว่าไปรวบรวมเอกสารทำบัญชีทายาทว่าทายาทของผู้ตายมีทั้งหมดหนึ่งภรรยาสองลูกหนึ่งคนก็แปลว่ามีอยู่สองคนเท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ที่เป็นทายาท
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเตรียมหนึ่งใบมรณบัตรของผู้ตายสองเตรียมใบมรณบัตรหรือใบรับรองการตายของพ่อแม่ของผู้ตายเตรียมสามใบนั้นนะครับบัญชีทายาทสองคนหลักฐานแม่กับลูกก็ไปปรากฏตัวที่ธกสสาขาคุระบุรีเขาเห็นแล้วมากันครบแล้วเขาเชื่อเขาก็คืนให้
อืม
อย่างนั้นไหมครับท่านไพศาลครับ
ครับครับก็ก็เป็นอย่างที่ พี่ถนอม สรุปเมื่อสักครู่นะครับแต่อย่างนี้ครับพี่
อืม
พี่ดาริกาใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวลูกค้าเนี่ยครับที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกค้าสาขาอะไรครับ
คุระบุรีครับท่านคุระบุรี
คุระบุรีค่ะ
จังหวัดระนองใช่ไหม
พังงาพังงาครับ
พังงาค่ะ
โทษทีครับอ่าถ้าอย่างนี้ครับพอดีว่าในส่วนของธกสเนี่ยเนาะเราเราก็มีทนายความที่อยู่ประจำในพื้นที่อยู่นะครับถ้างั้นผมจะให้ทางผู้จัดการสาขาคุระบุรีเนาะกับทนายความของธกสเนี่ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวประสานไปที่อ่าพี่ดาริกาแล้วกันนะครับจะได้ให้ข้อแนะนำเนาะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างในกรณีที่มาทำกับธกสแล้วก็ในกรณีที่จะต้องถือไปที่หอทะเบียนหรือว่าสำนักงานที่ดินเนี่ยนะครับอาจจะต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับจะจะ
ครับ
ค่ะ
ได้จะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ถอนโฉนดแปลงเนี้ยออกไปนะครับไปดำเนินการให้เรียบร้อยถูกต้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ทาง
ครับ
ค่ะ
สาขากับทนายความที่อยู่ในพื้นที่นะของธกสมีอยู่กระจายอยู่ทุกจังหวัดเนี่ยนะครับให้ช่วยให้คำแนะนำที่ดาริกาแล้วกันครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลของคุณพี่ดาริกาให้กับท่านไพศาลนะพี่ดาริกานะแล้วก็รอทางธกสคุระบุรีจะติดต่อไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้สองทางทำได้ทั้งสองทางนะครับถ้าจะไปติดต่ออัยการก็ไปอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัด พังงาที่สามีอยู่เนาะที่เสียชีวิตไปพังงาก็รวมเอกสารอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นั่นคือบัญชีทายาทไปยื่นอัยการอัยการยื่นศาลใช้เวลาประมาณสักสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องไปศาลอัยการจะทำให้หมดนะพอศาลตั้งให้เสร็จปั๊บเราก็ไปจัดการไปเอาโฉนดออกมาเอาไปจัดการโอนได้เลยอย่างเงี้ยครับอ่าหรือจะทำอย่างนี้ก็ไปขั้นตอนนี้ก่อนอย่างที่ท่านไพศาลแนะนำนะเข้าใจตามนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่พี่พี่ถนอมครับอีกนิดนึงครับ
ครับ
อยากแนะนำพี่ดาริกานิดนึงว่าถ้าถ้าเมื่อกี้ที่เราคุยเนี่ยก็คือทรัพย์สินที่อยู่เนาะเป็นหลักประกันจำนองกับธกสเท่านั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เห็นว่าถ้ากรณีที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีทรัพย์สินอื่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายที่หลายอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฉนดที่ดินทรัพย์สินอื่นที่เป็นบ้านหรือว่าแม้แต่ปืนนะครับอาวุธปืนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยก็ทำเป็นผู้จัดการมรดกทีเดียวแล้วก็สามารถจะนำคำสั่งศาลฉบับเนี้ยไปใช้ได้กับทุกกรณีเลยนะครับ
อืม
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นการ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า
ใช่
มันจะสะดวกทีเดียว
ไม่ได้มีเรื่องต้องไปผูกพันเรื่องอื่นมีเฉพาะธกสที่เดียวถ้างั้นก็มาทำแต่
อืม
ค่ะ
ที่ธกสแบบนี้ครับ
ดีครับท่านครับครอบคลุมเลยนะตัดสินใจเอานะพี่ดาริกาครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณท่านไพศาลด้วยนะท่านนะช่วงนี้ธกสมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับท่านเชิญเลยครับดึงสายพี่ดาริกาไปได้เลยครับ
ครับ อ๋อช่วง ครับช่วงช่วงนี้ของธกสนะครับก็มีหลายเรื่องนะครับตอนนี้เราก็มีเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมเงินออมนะนะครับเป็นเรื่องของอ่าเงินฝากนะครับอ่าออมมั่งมีทวีโชคนะครับที่มาทดแทนออมทรัพย์ทวีโชคเดิมนะครับก็เป็นประเภทสลากนะครับที่เปิดอยู่ก็ฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านนะครับก็
ครับ
โอ้โฮ
ลองติดต่อที่ธกสได้ทุกสาขานะครับหรือแม้แต่จะซื้อผ่านทางโมบายแอปพลิเคชันของธกสได้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งครับที่ถนอมที่เป็นการส่งเสริมเงินออมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ฝากได้กับทุกคนเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกค้าธกสคนที่สนใจก็สามารถเข้ามาฝากได้นะครับเผื่อโชคดีนะครับถูกโฉลกกับธกสท่านก็ได้รางวัลสิบล้านนะครับ
เอ่อมันหมดหมดเขตไหมหรือว่าซื้อได้เรื่อยๆครับหรือยังไงครับ
ตอนนี้ยังเปิดซื้อได้เรื่อยๆอยู่ครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องติดตามข่าวธกสว่าจะเต็มวงเงินเมื่อไหร่ถ้าเต็มก็เราก็ต้องปิดนะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่ครับยังได้อยู่ครับ
อ๋อ ยังได้อยู่งั้นเดี๋ยวท่านเว้นไว้ให้ผมสองคนกับเอสักสองร้อยนะซื้อคนละ
โอ้ดี
จะ
ร้อยนะ
ครับดี
ได้สักสองร้อยล้าน
กะจะเอาเอาเอายี่สิบล้านเลยสองคน
<laughs> ฝากร้อยได้ล้านฝากสองร้อยได้สองล้าน
ร้อยเดียวก็อาจจะ มีดวงนะอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ร้อยเดียวอาจจะมีดวงนะ
<laughs> เราถูกโฉลกกัน
ครับพี่
แล้วไอ้ที่ซื้อไปมันก็ไม่ได้เสียไปเหมือนซื้อสลากที่ไม่ถูกซื้อซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกใช่ไหมท่านร้อยนั้นก็ยังอยู่ใช่ไหมถ้ามันไม่ถูกรางวัล
ครับ ใช่ครับ ตัวเงินต้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ตรวจรางวัลไปได้เนาะอย่างมั่งมีทวีโชคเนี่ยก็มีระยะเวลาตรวจได้ปีหนึ่งคือสิบสองเดือน
หนึ่ง ครับ
พอครบสิบสองเดือนเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราฝากไว้ก็ยังอยู่ครับก็ไม่ได้หายไปไหน
ได้คืนได้คืน
เนาะถ้าเราไปซื้อ ไปซื้อเอ่อถ้าใกล้ใกล้ชิดกับชาวบ้านนี่ไปซื้อหวยใต้ดินอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ถูกก็เขาไม่คืนให้นะครับในตอน
ใช่ครับ
ในตัวเงินที่ซื้อเนี่ย
แต่ว่าสลากนี้สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้แล้วก็ลุ้นได้ทุกเดือน
เออ ซื้อติดไว้หน่อยไหม ชีวิตมันจะได้มีอะไรได้ตื่นเต้นบ้างนะเออเอาเอาเอาเขาเรียกชาวบ้านภาษาหวยธกสก็ยังดีว่าเอ๊ะ
ได้ลุ้นๆบ้าง ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรลุ้นเลย ใช่ ใช่
ครับผม
ขึ้นขึ้นติ้งมาเตือนว่าเอ้ยเดือนนี้เราได้ถูกสิบบาทยี่สิบบาทก็ยังดี
โอเค อืม เข้า A Mobile นะครับแอปพลิเคชัน
ครับ
A Mobile ของธกส.